I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จัดแพ็คคู่เลยสตานคอลลีมอร์นะครับนะเจอร์เกนคล็อปซื้ออาดามาตอเล่จิมิเนสเสริมความแข็งแกร่งในซีซั่นหน้า เดอะแมนสตานคอลลีมอร์นะครับอดีตกองหน้า bad boy ของลิเวอร์พูลแนะนำให้ทีมเก่าของเขานะฮะทีมรักว่าจงไปทุ่มเงินซื้ออาดามาตาเล่และลาอูจิมิเนสสองดาวเด่นจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเริ่มมาช่วยป้องกันแชมป์ในฤดูกาลหน้าสำหรับทีมแกร่งอย่างลิเวอร์พูลผมคงไม่มีคำแนะนำอะไรให้พวกเขามากนักหรอกแต่ขอแค่เรื่องเดียวเลยจงพยายามซื้อสองแข้งดังจากวูล์ฟแฮมป์ตันมาเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้เดอะคอลลี่กล่าวกับเดอะมิลเลอร์ แน่นอนว่าผมกำลังหมายถึงอาดามาตอเล่กับราอูลจิมิเนสนั่นแหละพวกเขาพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเป็นแข้งชั้นยอดในวงการลูกหนังอังกฤษ โดยเฉพาะรายหลังนี่คือเป้าหมายสารพัดประโยชน์อย่างแท้จริง จิมิเนสนะครับมีความอันตรายสูงมากยามอยู่ในกรอบเขตโทษสามารถทำประตูจากลูกคอสได้มากมายทั้งจากฝั่งซ้ายและฝั่งขวาคะแนนความสามารถในแต่ละเกมก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแปดเต็มสิบเกือบทุกนัดนะฮะโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวบอกได้เลยว่าจะสามารถทดแทนในตำแหน่งของบ๊อบบี้โรเบโตเฟอร์มิโนได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โหบอแมนแต่ลูกพี่อยากได้ดอกผมก็อยากได้ครับสองตัวนี้ ขอเวลาอีกไม่นานมูรินโญ่ยกเจอร์เกนคล็อปเป็นตัวอย่างขออีกสามปีพาสเปอร์เป็นแชมป์ ขอลอกเลียนแบบ โชเซ่มูรินโญ่นะครับผู้จัดการทีมท็อตแนมสเปอร์กล่าวถึงการเริ่มต้นทำงานของเขากับสโมสรใหม่โดยเปรียบเทียบกับเจอร์เกนคล็อปกับลิเวอร์พูลที่ใช้เวลาการสร้างทีมจนประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ตามการรายงานจาก this is anfield dot com The Special One นะครับถูกแต่งตั้งให้มารับงานคุมทีมสเปอร์เมื่อปลายปีก่อนแต่ก็ยังทำผลงานไม่ดีนักโดยเก็บชัยชนะได้เพียงสิบสามเกมและแพ้ไปถึงสิบเอ็ดเกมจากการคุมทีมสามสิบเอ็ดนัดในทุกฤดูกาล อย่างไรก็ตามนะครับโจเซ่มูรินโญ่ได้กล่าวถึงการเริ่มต้นของเขากับทีมไกเดียทอมทอนสเตอร์โดยยกตัวอย่างของเจอร์เกนคล็อปกับลิเวอร์พูลเอาไว้ว่า เยอร์เกนเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลได้กี่ปีแล้วสี่ปีสี่ซีซั่นเขาซื้อหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกมาร่วมทีมเขาซื้อหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกมาร่วมทีมและคนอื่นๆผมโฟกัสไปที่สัญญาสามปีของผมและผมเชื่อว่าในสามปีนี้เราจะมีถ้วยแชมป์ผม ถ้าทำไม่ได้สโมสรก็จะทำได้ในยุคต่อไปถ้าผมได้อยู่ที่นี่เพียงแค่สามปีผมก็ดีใจมากแล้วนะจ๊ะ อย่างนี้ดิ อลิสันเบเกอร์ถูกใจซาลาห์กระหายในการยิงประตูแบบสุดๆ อลิสันเบเกอร์นะครับนายทวารมาดนุ่มของลิเวอร์พูลยอมรับตรงๆว่ารู้สึกพอใจและประทับใจในตัวโมเมดซาลาห์เป็นอย่างมากที่แสดงให้เห็นถึงความกระหายในการยิงประตูอย่างสูงสุดทุกเกมหลังจบเกมที่บุกไปชนะไบรตันนะครับเมื่อค่ำคืนก่อนก็มีคอบอลมากมายวิจารณ์ซาลาห์ว่าเห็นแก่ตัวมากจนเกินไปในเรื่องการทำประตูนะฮะแต่นี่คือตัวตนของเขาที่น่าประทับใจสุดๆพ่อหมีกล่าวผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ผมยอมรับตรงๆนะครับว่าผมแฮปปี้ที่ได้เห็นซาลาห์กระหายในการยิงประตูมากขนาดนี้เพราะมันทำให้เขาพยายามต่อสู้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ เก้าสิบ นาทีซึ่งทีมนี้แหละคือฝ่ายได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆอีกอย่างก็คือเขาไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเพราะมีส่วนร่วมกับเกมตลอดเวลารวมถึงการถอยลงมาช่วยเพื่อนตั้งรับจนสุดแดนตัวเองฉะนั้นมีใครทำงานหนักมากกว่าเขาแบบนี้อีกแล้วเขาจะเห็นแก่ตัวได้ยังไงกันนะฮะ แมนอีลีครับพ่อแม่พี่น้องเรากับสิบ่เห็นแก่ตัวนะครับเราพยายามยิงประตูให้ทีมนะครับอย่าไปว่าเราเห็นแก่ตัวหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องมันเป็นสไตล์ เคอร์ติส โจน เนโกวิลเลียมความหวังในเกมที่น่าผิดหวังของลิเวอร์พูล เกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับเบอร์ลี่ไปอย่างน่าเสียดายทำเอาบรรดา The Kop ต่างหัวเสียกันยกใหญ่ ผลการแข่งขันที่ออกมาก็ไม่โสภาสถาพรเมื่อทีมรักไม่สามารถทำสถิติเก็บชัยชนะในบ้านได้และอาจจะลามไปถึงการทำลายสถิติหนึ่งร้อยคะแนนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เคยทำเอาไว้เมื่อสองปีที่แล้ว รูปเกมเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆต่างเป็นห่วงนะครับเพราะหากยังเล่นกันแบบนี้ต่อไปการป้องกันแชมป์ในซีซั่นหน้าก็คงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเจอร์เก้นคล็อปและลูกทีม แต่ในอีกมุมแฟนอีกกลุ่มก็ออกมาเตือนสติกันนะครับว่าอย่าลืมสิว่าหงแดงคว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เกมที่สามสิบเอ็ดการที่จะใส่เต็มแม็กซ์ในอีกเจ็ดเกมที่เหลืออยู่ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเพราะเป้าหมายก็คือการคว้าแชมป์ลีกให้ได้หลังจากสามสิบปีที่รอคอยมานานได้แต่นั่งดูทีมอื่นเขาชูถ้วยกันสลอนสลอนนะจ๊ะ เป็นเรื่องธรรมดาที่ภารกิจเสร็จสิ้นแรงจูงใจและความมุ่งมั่นมันก็ลดน้อยลงไปด้วยซึ่งเรื่องนี้เจอร์เก้นคล็อปป์รู้ดีเพียงแต่ว่าเขาจะทำอย่างไรเพื่อเข็นให้ลูกทีมเล่นเกมที่เหลืออยู่ด้วยชัยชนะ เป็นที่พึงพอใจของแฟนบอล อย่างไรก็ตามแม้ผลการแข่งขันจะทำลายสถิติจะดูเป็นเรื่องไม่น่าพอใจ แต่อีกหนึ่งด้านของความมืดมิดก็ยังมีสิ่งที่เรียกได้ว่าความหวังค่อยๆส่องแสงเรืองรองให้ได้เห็นกัน ในเกมดังกล่าวเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจส่งดาวรุ่งสองคนประเดิมสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนั่นก็คือเคอร์ติสโจนและโนโกวิลเลียมโดยรายแรก ประจำการในแดนกลางทางด้านขวาส่วนรายหลังกลับไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่ถนัด หลังจากที่ในเกมพบกับไบรตันโดนโยกไปเล่นเป็นแบ็คซ้าย จะว่าไปแล้วซีซั่นนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำสำหรับบรรดาแข้งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลหลายคนที่ได้โอกาสลงเล่นในนามทีมชุดใหญ่ทั้งในศึกฟุตบอลถ้วยพรีเมียร์ลีกกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เคอร์ติส โจนคือหนึ่งในนั้นเพราะนับตั้งแต่ฟุตบอลอังกฤษกลับมาในโครงการรีสตาร์ทเจ้าตัวก็ได้โอกาสประเดิมสนามในเกมลีกแถมยังทำประตูแรกของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วขณะที่วิลเลียมก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปแล้วเช่นเดียวกัน และในเกมที่เจอกับ The Carles ทั้งคู่มีชื่อเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงกันอีกครั้งแม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาไม่น่าพิสมัยแต่ดาวรุ่งทั้งสองรายก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีดีขนาดไหนและพร้อมฉายแสงทุกครั้งเมื่อได้โอกาสจากผู้เป็นกุนซือ ในเกมพบกับไบรตันนะครับเจ้าหนูวิลเลียมลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่แอนดี้โรเบอร์สันก่อนที่จะโดนโยกกลับมาประจำการในตำแหน่งแบ็กขวาที่ถนัดในเกมล่าสุดซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจทำเอาฟูลแบ็กรุ่นพี่อย่างร็อบโบถึงกับยืนปรบมือให้กับความสามารถของไอ้หนูวัย สิบเก้า ปีรายนี้รวมทั้งเพื่อนร่วมรุ่นอย่างเคอร์ติส โจนส์ พวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมตลอดทั้งซีซั่นและมีส่วนผลักดันนักเตะคนอื่นในตำแหน่งเดียวกันผมคิดว่าเนโกนั้นเล่นได้ดีและผมพยายามช่วยเขาทุกครั้งที่ทำได้ในฐานะนักเตะที่เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กเหมือนกันโรเบร์ตสันกล่าวกับ บี บี ซี Sport หลังจบเกมเมื่อวันเสาร์ เคอร์ติส โจนเป็นนักเตะที่มีความเชื่อมั่นและมีทุกอย่างพร้อมซึ่งเขาจะได้แสดงออกมาให้เห็นในวันนี้ผมว่าเขาจะมีเส้นทางอาชีพที่ยิ่งใหญ่กับลิเวอร์พูล คำพูดของโรโบนั้นสอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์กับกัปตันทีมอย่างจอร์แดนเฮนสัน ที่พูดถึงดาวเตะหมายเลข สี่สิบแปด คนนี้ไว้เมื่อวันก่อนหน้านี้ เขาสามารถประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่เขาต้องการถ้าเขายังมีทัศนคติที่ทำให้แน่ใจว่าจะทำให้สามารถพัฒนาฝีเท้าได้และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก โจนเพิ่งได้รับสัญญาฉบับใหม่เป็นระยะเวลา ห้า ปีเมื่อสัปดาห์ก่อนและก็ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขาในการพัฒนาฝีเท้า ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่พร้อมสรรพที่ลิเวอร์พูลพร้อมกับโอกาสที่ได้ลงสนามแทนรุ่นพี่ที่รับบาดเจ็บหรือต้องลาสโมสรซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาได้ทำงานร่วมกับทีมที่เป็นแชมป์โลกแชมป์ยุโรปและแชมป์พรีเมียร์ลีกในทุกๆวัน นอกจากโรโบแล้วฟาบิโญก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาประสานเสียงชื่นชมมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีและเชื่อว่าเจ้าตัวจะกลายเป็นยอดนักเตะได้ในอนาคตและแน่นอนว่าผมเห็นศักยภาพของเขาเคอร์ติส โจนเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากและเราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาเช่นเดียวกันกองกลางทีมชาติบราซิลกล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูล วันนี้เขาเล่นได้ดีและเกือบพังประตูได้ถึงสองครั้ง เรารู้ว่าเขาทำงานหนักอยู่ทุกวันกับพวกเราและเขาก็พร้อมแล้วเขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวและเราก็เชื่อมั่นในตัวเขาด้วยการที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้เปิดประตูแห่งโอกาสให้กับบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งได้มีโอกาสเข้าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ จนนั้นคือผลผลิตที่ประสบความสำเร็จในก้าวแรกของเขาเป็นที่รู้แล้ว โดยเชื่อเหลือเกินว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เราจะได้เห็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นของเจ้าหนูรายนี้อย่างแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับรวมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ลิเวอร์พูลไปด้วยกันนะครับจวดพี่น้องจวด
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.